สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของตัวการันไปดูกันเลยครับ ตัวการันนะครับคือพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตนะครับกำกับอยู่ข้างบนเวลาอ่านนะครับไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นซึ่งตัวการันนะครับอาจจะอยู่กลางคำหรืออยู่ท้ายคำก็ได้นะครับเหตุที่ต้องมีตัวการันในภาษาไทยนั้นนะครับเพื่อต้องการรักษารูปศัพท์เดิมนะครับของคำที่เป็นภาษาต่างประเทศอย่างเช่นภาษาอังกฤษนะครับภาษาบาลีภาษาสันสกฤตนะครับที่ไทยนำมาใช้นั่นเองนะครับเนื่องจากคำเหล่านี้ออกเสียงยากเมื่อเติมตัวการันแล้วจะทำให้ออกเสียงได้ง่ายขึ้นนะครับ ลักษณะของคำที่มีตัวการันนะครับก็จะมีอยู่สองลักษณะก็คือตัวการันที่อยู่ท้ายคำแล้วก็ตัวการันที่เป็นพยัญชนะอยู่กลางคำนั่นเองไปดูกันเลยครับ เรามาดูลักษณะตัวการันที่อยู่ท้ายคำกันก่อนนะครับตัวการันที่เป็นพยัญชนะตัวเดียวนะครับก็อย่างเช่นคำว่ามนุษย์สัตว์รถยนต์สัมภาษณ์นะครับมนุษย์นะครับก็จะมีตัวยอยักษ์การันนะครับส่วนคำว่าสัตว์ก็จะเป็นวอแหวนการันนะครับส่วนคำว่ารถยนต์ก็จะเป็นตอเต่าการันนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเป็นตัวการันที่เป็นพยัญชนะสองตัวนะครับก็อย่างเช่นคำว่าการนะครับคำว่ารักคำว่าปัญหาชาวประชาราษฎร์นะครับคำว่าการนะครับก็จะมีจอจานนอหนูการันส่วนคำว่ารักก็จะเป็นสบฤษีนอเนนการันนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเป็นตัวการันที่เป็นพยัญชนะและก็สระนะครับอย่างเช่นมหาหิงนะครับเผ่าพันธุ์อิทธิฤทธิ์เปรมปรีนะครับศักดิ์ศรีนะครับคำว่ามหาหิงนะครับก็จะมีคอควายสระอุกะลันนะครับคำว่าเผ่าพันธุ์ก็จะเป็นทอทงสระอุกะลันเป็นต้นนะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นลักษณะของตัวการันที่เป็นพยัญชนะอยู่กลางคำนะครับอย่างเช่นคำว่าช็อกสารแครอทนะครับคอนเสิร์ตนะครับคำว่าช็อกนะครับเวลาเขียนนะครับก็จะเป็นชอช้างออ่างลอลิงกะลันสะกดด้วยตัวกอไก่นะครับคำว่าสารก็จะเป็นสอเสือสระอาสอเสือกะลันนอหนูเป็นต้นนะครับสรุปก็คือนะครับ คำที่มีตัวการันนะครับจะมีไม้ทัณฑฆาตกำกับนะครับตัวการันจะไม่ออกเสียงแล้วก็ตัวการันที่มีพยัญชนะตัวเดียวแล้วก็พยัญชนะสองตัวแล้วก็มีทั้งพยัญชนะและก็สระนั่นเองนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับคุณครูก็ขอลานักเรียนไปก่อนเจอกันใหม่ภาคเรียนหน้าสำหรับภาคเรียนนี้สวัสดีครับ